สวัสดีครับกลับมาพบกับโก๋วิทย์สะกิดข่าวหนึ่งนะฮะสำหรับในคลิปนี้ก็จะมาพูดคุยกันในเรื่องเขมรนะครับที่เข้ามาใช้แรงงานในประเทศไทยนะครับแล้วก็ ช่วงที่ประเทศไทยมีปัญหากับกัมพูชานะครับก็ถูกผู้นำนะครับให้กลับประเทศเขมรนะครับซึ่งตอนนี้ชีวิตในเขมร ค่อนข้างที่จะลำบากขึ้นนะครับหลังจากที่มีปัญหากับไทยนะครับ เขมรทั้ง แปดแสน ชีวิตนะครับวอนไทยนะครับ ช่วยเปิดด่านนะครับซึ่งรายละเอียดจะเป็นยังไงนะครับก็ฝาก ติดตามกันนะครับก่อนที่ท่านผู้ชมจะไปรับฟังนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามโกวิทสกิดข่าวหนึ่งไว้ด้วยนะครับตั้งแต่ที่ประเทศไทยนะครับได้มีการปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชาไปนะครับ คนไทยส่วนใหญ่นะครับก็ไม่ค่อย เห็นด้วยกับการเปิดด่านสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่า คนไทยนะครับได้เห็นแล้วว่าผลกระทบที่เกิดขึ้น กับเขมรนะครับซึ่งเขมรตอนนี้นะครับต้องพึ่งพาตนเองนั้นนะครับก็มีแต่เรื่องแย่ๆตามมานะครับแต่ล่าสุดนะครับ นายกรัฐมนตรีของไทยเองนะครับก็ ออกมายืนยันแล้วว่านะครับอำนาจในการสั่งเปิดด่านก็ให้อยู่ที่ประชาชนคนไทย นะครับเรื่องนี้ เลยทำให้เขมรนะครับถึงกับลุกลี้ลุกลนนะฮะ ต้องวิ่งมาดูที่หน้าด่านแทบทุกวันนะฮะว่าประเทศไทยจะเปิดด่านหรือยังนะครับ ทั้งที่ก่อนหน้านี้นะครับสื่อเขมรก็ เคยออกมาบอกนะครับรวมไปถึงสมเด็จฮุนเซน นะครับผู้นำของ กัมพูชานะครับก็ยังออกมาเปิด เผยเลยว่าให้ปิดไปเลยหนึ่งร้อยปีหรือห้าร้อยปีเขมรก็ยังอยู่ได้นะครับแต่ตอนนี้ นะครับสื่อเขมรอย่างกัมพูชาทเมไดลี่นะฮะ ก็ต้องออกมา รายงานบอก ความจริงว่าแรงงานกัมพูชาที่กลับจากประเทศไทยเกือบหนึ่งล้านคนนะครับตอนนี้ นะครับทำงานแค่ สองแสนเจ็ดหมื่น กว่าคนเท่านั้นนะครับ และสภาพที่ชายแดนในตอนนี้นะครับ ถูกเรียกว่าเป็นนรกบนดินเลยทีเดียวนะครับ หลายคนทนไม่ไหวก็ต้องแอบหนีเข้ามาในประเทศไทย จนโดนจับได้ทุกวันนะครับและเมื่อถูกจับได้ทุกวัน ทุกคนก็บอกเหมือนกันหมดว่า พวกเขาโดนบังคับให้กลับบ้าน แต่พอกลับจริงๆกลับไม่มีงานทำนะฮะแถม บางที่งานที่รับนะครับก็จะรับแต่วัยรุ่นอายุมากหน่อย ก็จะ ไม่มีงานรองรับนะครับหรือ บางทีก็โดน เจ้านายคนจีนนะครับเบี้ยวเงินอีก แต่ล่าสุดนะครับก็มีรายงานจากเพจ Army Military Force นะฮะซึ่งอ้างถึงสื่อต่างประเทศ ว่ามีการพบข้อมูลที่น่าตกใจนะฮะเกี่ยวกับเยาวชนเขมรกว่าร้อยละหกสิบนะฮะติดสาร นะฮะสารอะไรก็ไม่ทราบนะครับก็เป็นปัญหาใหญ่ก็คือนะฮะรัฐบาลกัมพูชาในตอนนี้ ก็กำลังประสบปัญหาล้มเหลวด้านสาธารณสุขนะฮะและไม่ สามารถแก้ไขปัญหาให้กับ เยาวชนที่ติดสาร เหล่านี้ได้เลยนะฮะเรื่องนี้ก็ทำเอา คนหัวอกเป็นพ่อเป็นแม่นะครับหรือคนในครอบครัวนะครับยิ่งช้ำใจหนัก และก็เป็นหลักฐานที่ชี้ชัดว่าในตอนนี้นะครับรัฐบาลกัมพูชาล้มเหลวและ ทอดทิ้งประชาชนของตนเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูคอมเมนต์จากชาวเน็ตกันนะครับว่ามีชาวเน็ตแสดงความคิดเห็นเป็นเช่นไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปที่ท่านแรกกันเลยนะฮะ ท่านแรกท่านนี้นะครับก็คอมเมนต์มาว่าเขมรจะเป็นยังไงก็ไม่เกี่ยวกับไทยนะครับท่านต่อมาท่านนี้ก็คอมเมนต์ว่าอันนี้ไม่ใช่ปัญหาของไทย นะครับท่านต่อมาท่านนี้ก็บอกว่า ยังไงก็ไม่เปิดด่านนะฮะ ท่านต่อมา ท่านนี้ก็บอกว่าจะมาบอกไทยทำไม ไม่เกี่ยวกันนะครับท่านต่อมา ท่านนี้ก็ บอกว่าสร้างกำแพงด่วนเลยจ้านะฮะ ท่านนี้นะครับท่านเป็นท่านต่อมานะครับก็บอกว่าเราไม่มีวันเปิดด่านนะครับ ท่านต่อมาท่านนี้ก็บอกว่าต่างคนต่างอยู่ดีแล้วดูแลตัวเองด้วยนะครับท่านต่อมาท่านนี้ก็บอกว่าไปมาเลเลยจ้านะฮะ ท่านต่อมาท่านนี้ก็บอกว่าก็ให้วุ้นเส้นหางานให้ซีนะฮะท่านต่อมาท่านนี้ก็บอกว่า ไม่เปิดยังไงก็ไม่เปิดนะฮะท่านนี้เป็นท่านสุดท้ายนะครับก็คอมเมนต์มาว่าให้ไปถามไอ้บอยก่อนว่าจะให้เปิดไหมเพราะไอ้บอยมันบอก ให้ปิดยาวไปเลยนะครับนั่นก็เป็นคอมเมนต์จากชาวเน็ตนะครับที่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะครับถ้าจะมาพูดถึงเรื่องแรงงานต่างด้าวในตอนนี้นะครับประเทศไทยเองนะครับก็อาจจะ นำเข้าแรงงานพม่าแรงงานศรีลังกานะครับเพื่อเข้ามาทดแทนแรงงานเขมรที่กลับประเทศไปนะฮะเพราะว่า คนเขมรนะครับเขาเชื่อผู้นำของเขานะครับและสุดท้ายนะครับก็ถูกผู้นำตัวเองหลอกจนได้นะครับ ก็ในตอนนี้นะครับจึงได้มีการลักลอบกลับเข้ามาอย่างประเทศไทยเพื่อหวังว่า อาจจะได้กลับเข้ามาทำงานทางฝั่งไทยนะครับถึงจะกลับเข้ามายังไงนะครับแต่ก็ถูกจับอยู่ดีเพราะตอนนี้เป็นที่รู้กันว่าไทยกำลังมีปัญหากับกัมพูชาอยู่นะครับจึงมีการปิดด่านไม่ให้คนเขมรเข้ามาไทยนะครับและคนไทย ห้ามไปกัมพูชานะครับทำให้กัมพูชาในตอนนี้นะครับก็ประสบปัญหาหลายด้านนะครับรวมไปถึงปัญหาเศรษฐกิจ ต่อให้สมเด็จฮุนเซนนะฮะจะออกมาบอกว่า เขมรยังอยู่ได้โดยไม่ต้องพึ่งไทยนะฮะแต่ก็มีข่าวออกมาอยู่เรื่อยๆว่ากัมพูชาในขณะนี้นะครับกำลังเจอแต่ปัญหาเข้ามาโดยเฉพาะประชาชนชาวเขมรนะครับเริ่มอยู่ไม่ได้แล้วนะครับเพราะไม่มีงานทำ เริ่มอดอยากกันแล้วนะครับรวมไปถึงปัญหาต่างๆเริ่มลุมเล้าผู้นำเขมรนะครับก็ต้องดูกันต่อไปนะครับว่าประชาชนคนเขมรนะฮะจะออกมาเรียกร้องกับผู้นำของเขาอย่างไร และระบอบฮุนนะฮะจะล่มสลายหรือเปล่าอาจต้องคอยดูกันต่อไปด้วยนะครับ ก็ฝากขอบคุณนะครับท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามรับชมโกวิทสกิจข่าวหนึ่งนะครับยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็ขอบคุณนะฮะที่ติดตามรับฟังกันนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขร่ำรวยกันทุกท่าน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ